สวัสดีครับคุณแบงค์นะฮะตอนนี้ไมค์มาถึงบ้านแล้ว จะ test ความต่างของไมค์2ตัวให้ แต่ว่าตอนที่กลับมาบ้านเนี่ย ตัว pattern นะครับ มันปรับอยู่ที่ อันนี้ปรับอยู่ที่วงกลม นะครับ ซึ่งเวลาจัดรายการจริงเนี่ยเราใช้ ไอ้รูปหัวใจ เพราะว่าใช้เสียงแต่ด้านหน้าด้านเดียวนะครับ ไมค์2ตัวจะสังเกตว่า ไมค์ตัวนี้นะครับ ไมค์ตัวนี้คือไมค์ที่มีปัญหาอยู่ใกล้ตัวผมมากกว่านะครับ แล้วก็ไมค์ตัวนู้นคือไมค์ผมที่จัดรายการประจำนะฮะ เนี่ยอยากให้ดูนิดนึงนะครับ ความแตกต่างทั้งที่ ไอ้ไมค์ตัวที่มีปัญหาเนี่ยอยู่ใกล้ผมมากกว่า นะครับ ตัว gain ด้านบนคือไมค์ตัวที่มีปัญหานะครับ ตัว gain ด้านล่างเนี่ยคือไมค์ที่ใช้อยู่ประจำและอยากให้ดูนิดนึงว่า ไมค์ที่ใช้อยู่ประจำอะครับ อยู่ที่ เลเวล volume 50นะครับ แต่ไมค์ตัวที่มีปัญหาเนี่ยตัวเห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่ามันไม่ดูดเสียงเลย gain level ไมค์อยู่ที่100ต่างกันมากครับ เนี่ย ฮะดูนะครับ gain สุด นะครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ให้ดูเหมือนกัน ตัวนี้ก็คือเอา gain สุดเหมือนกัน gain สุดเหมือนกัน นะฮะ gain สุดเหมือนกัน เดี๋ยวให้ดูให้ชัดเจน gain สุดเหมือนกันนะครับ หัวไมค์อยู่ด้านบน gain อยู่ด้านซ้าย หัวไมค์อยู่ด้านบน gain อยู่ด้านซ้าย นะฮะ มีปัญหาชัดเจนนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ อันนี้ไมค์มาไปด้านนี้อ่ะเดี๋ยวหันไมค์เข้ามาหา เช็ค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 นะฮะ เช็ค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  นี่ขนาดตัวนี้อยู่ใกล้ปากนะ ดูนะฮะ เห็นไหม ตัวที่ใช้ปกติอยู่ไกลกว่าแต่ว่าดูดเสียงกว่าเยอะเลยครับ